ผมอาจต้องเมมนิดนึงครับเมมเมม เอาเอารถบินได้ <laughs> จังหวะนี้เจอรถบินครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยฮัลโหลโจ๊ะโจ๊ะนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีสองเติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน ยู ไอ ดี รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire พับ จี อาร์ โอ วี ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลโจโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master นะครับผมเกมมือถือภาพสวยที่กำลังจะอ่าเอ่อไม่พูดดีกว่าสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นี่ครับก็ผมจะไปนำเสนอนะครับรถคันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีนะพี่อั๋นรีวิวรถอีกแล้วนะโอ้พี่อั๋นน่าเบื่อ <laughs> ใจเย็นใจเย็นอ่าเราจะมาพูดถึงเจ้า Bugatti chiron นะครับผมนะมันเป็นรถโกงรถดีใช่ไหมอ่ารถดีที่แบบเค็มๆอะไรไม่ใช่ละนั่นมันรถดี <laughs> คนละรถดีอ่ะเจ้าชีรอนเนี่ยก็บางคนก็สุ่มไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าเก็บเพชรไม่ทันอะไรแบบเนี้ยนะบางคนก็เติมไปแล้วสุ่มไม่ออกโอ้ยเซ็งอยากได้รถแต่มันทำยังไงอะมันไม่ได้อะมันสุ่มแล้วก็ไม่ออกนะครับผมผมมีวิธีทุกคนผมมีวิธี <laughs> ผมมีวิธีแก้ขัดนะครับผมแก้ขัดไปก่อนนะครับนั่นก็คือผมจะมานำเสนอ Bugatti chiron เวอร์ชั่นฝาแฝดครับผม เอ้าพี่อั๋นมันมีเวอร์ชั่นฝาแฝดด้วยเหรอมีสิครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้ารถคันนี้ฮะเดี๋ยวขอสลับรถก่อนนะนี่จะพาไปดูชีรอนอีกคันหนึ่งนี่ทุกคน <laughs> นี่คือ Bugatti chiron เวอร์ชั่นอ่าเวอร์ชันอะไรดี เรียกว่าเวอร์ชันอะไรดี <laughs> มันมันคือ Bugatti chiron เวอร์ชันฝาแฝดนะครับเวอร์ชันฝาแฝดนะอ่าก็ดูเหมือนชีรอนอยู่นะทุกคน นี่เปิด ฝากระโปรงขึ้นมาอ่าไม่มีเครื่องอยู่ข้างหน้านะครับนะเพราะว่าข้างหลังก็ไม่มี <laughs> เพราะว่าคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์นะครับนะเฮ้ยแล้วมันวิ่งได้ไงพี่อั๋นไม่มีเครื่องยนต์อ๋อเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับผมอ่า <laughs> มันคือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับแต่ว่าแต่งลายให้มันเหมือนบูกตินะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มบูกติหรือสุ่มแล้วมันไม่ออกนะก็แก้ขัดด้วยการเล่นคันนี้ไปก่อนละกันนะครับอ่ามันก็เหมือนบูกติเหมือนกันแหละนะดูลายดิ <laughs> เป็นไงโคตรเหมือนโคตรเหมือนนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Taycan Turbo S นะครับผมเป็นรถของ Porsche นั่นเองนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับตอนนี้ผมแต่งมาแบบว่าเต็มสุดขีดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งอะไหล่เต็มห้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แต่ง อี ซี ยู ด้วยนะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบหกแรงม้าครับโหฟังไม่ผิดครับรถไฟฟ้าเกือบพันแรงม้าทุกคน เหยียบทีนี่กระชากวิญญาณกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะ <laughs> เอาเรื่องจัดๆนะครับผมบอกเลยนะความเร่งครับ แปดจุดห้า ครับความเร็วสูงสุด แปดจุดสาม นะอ่าแล้วก็เลี้ยว หกจุดเก้า นะครับ ดิฟมุมแคบได้ หกจุดแปด ดิฟมุมกว้างได้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับรถคันนี้ก็จะหน้าดื้อๆหน่อยทุกคนหน้าดื้อๆนี่ไม่ใช่ว่าแบบว่ามันอ่า under อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเลี้ยวทุกคนเราต้องใช้เบรกมือค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นแล้วแบบจะจะงงๆนะว่าเฮ้ยทำไมรถมันเลี้ยวแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเอาคันนี้ไปเล่นกันทุกคนเอาไปลงแรงกันนะอ่าตอนนี้ผมก็เก็บถ้วยมาได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ แล้วรู้สึกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ไปเล่นคนเดียวยังเจอบอทอยู่อะผมว่าเกมนี้นี่แบบคนเล่นเริ่มหายนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสุ่มกาชาสุ่มไม่ออกนะฮะเออคนเล่นก็เลยแบบเออเซ็งๆเครียดๆนะสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ออกอะไรแบบเนี้ย <laughs> เอาเอาไปไปแล้วเอา Bugatti เราไปกันดีกว่านะครับผมนี่ Bugatti chiron นะครับไม่ใช่ชีรอนนะอันนี้ชีลิน <laughs> เป็นฝาแฝดชีรอนนั่นเองนะครับผมแฝดคนละฝานะฮะคนละพ่อคนละแม่กันเลยนะครับอ่าแต่หน้าตาคล้ายๆกันอยู่นะฮะ <laughs> พี่อั๋นนี่บ้าบอคอแตกนะอ่ะเราก็จะไปลงแรงแบบทีมเลยละกันนะครับผมอยากไปเจอแบบตึงๆนะครับจะได้รู้ว่าสมรรถนะรถเราเนี่ยสู้พวกคันอื่นไหวไหมนะฮะเอ้ยทีมเราก็มีเอาเทอร์โบเอสมาเหมือนกันอุ้ยจะฝั่งนู้นมีชีรอนกับเก้าหนึ่งแปดว่ะโอ้เอาเรื่องจัดโอ้โหแล้วดูผมไปท้าผมไปท้า เจ็ดสองศูนย์ เอส <laughs> เอาก็ไม่แน่ครับผมอาจจะโดนรถไฟฟ้าแดกก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับอ่าใช่ไหมผมเพราะว่าผมเคยขับชีรอนแล้วโดนไทคานแดกไปแล้วรอบนึงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่รอบนึงดีหลายรอบเลยนะครับอ้าวมามาลองดูกันว่าเจ้าบูกติปลอมคันนี้นี่จะสู้คันอื่นไหวหรือเปล่านะครับแต่งมาเต็มทุกอย่างนะเออดูซิว่าจะไหวเปล่านะครับโอเคไปครับโอ้โหโอ้โหยอมเขาเลยยอมเก้าหนึ่งแปดเลยครับไปดีมากไปดีมากโอเคไอเราก็ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยอ่าสนามยังอีกยาวไกลใช่ไหมอ่ามันอยู่ที่ฝีมือคนขับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่รถอย่างเดียวนะฮะมันไม่สำคัญหรอกว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยแต่สำคัญที่ว่าใครอยู่ในห้องเครื่อง <laughs> ใช่เหรอพี่อันสโลแกนนี้ก็มานะครับผมอุ้ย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 แหกแหกแหกโอเคอุ้ยบี้กับเก้าหนึ่งแปดได้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาไปไปไปโอ้นี่เพื่อนเราก็ขับไทยคานเหมือนกันครับผมขับมาได้เร็วพอๆกับเราเลยนะฮะโอ้แต่ยังตามเก้าหนึ่งแปดไม่ทันว่ะเก้าหนึ่งแปดมันเอาเรื่องว่ะทุกคนหืมไปไวมากอ่ะแล้วชีรอนถ่ายไปไหนแล้ว <laughs> ชีรอนได้ข่าวว่าชีรอนอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอรู้สึกว่าชีรอนจะตามมาไม่ทันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ Chiron มันขับยากครับผม แต่เก้าหนึ่งแปดนี่ขับง่ายนะฮะแล้วก็แรงแล้วก็เร็วด้วย balance ดีกว่านะครับโหแล้วดูมันไปดิ ไม่ทันจริงว่ะ อ่าคันนี้ก็มี คนในสโมสรเอามาเล่นนะคือแบบ ขับไวมากทุกคนผมขับ Chiron นี่โดนแดกเลยนะครับ โอ้โหไปฮะ <laughs> Chiron ปลอมเราก็เอาเรื่องอยู่นะ ใช่ไหม อ่าถ้าขับถ้าขับเก่งๆหน่อยก็คือแบบ เอาเรื่องเลยนะครับผม Chiron คันนี้ <laughs> Chiron ปลอม Chiron ปลอมโอ้ เอส พี ซี ตามหลังมาแล้ว อ่าถ้าเป็นทางแบบโค้งเยอะๆเนี่ยผมว่า ยังไงก็สู้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นทางที่แบบว่ามีทางตรงๆยาวๆเยอะๆเนี่ยผมว่าอาจจะสู้คันอื่นไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค เยี่ยมยอด อ่าเยี่ยมยอดเข้าที่สามครับผม เอาเรื่องจัดโอ้ยผมตามเก้าหนึ่งแปดไม่ทันว่ะ เก้าหนึ่งแปดไปไวมาก เฮ้ยทีมเราสุดยอดมากนายขับได้เอาเรื่องจัดๆนะ โอเคได้ถ้วยเพิ่มมาอีกสิบนะครับอ่าไปกันต่อไปกันต่อนะอุ้ยเราได้อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าแมตช์พิเศษนะครับบวกเพชรบวกเพชร ไปลุยกันต่อเลยครับกับเจ้า Chiron ปลอมเนี่ย <laughs> จะเรียก Chiron ปลอมหรือเรียก Chiron ฝาแฝดดีวะผมว่าเรียก Chiron ปลอมดีกว่า <laughs> จะบอก Chiron ฝาแฝดมันก็ยังไงอยู่นะฮะเออผมว่าหน้าตามันก็ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่ <laughs> เออแต่ขับมันอยู่ขับมันอยู่ก็จูนรถได้นะทุกคนนี่ผมก็จูนไว้ประมาณนี้นะครับจูนเอาความเร็วสูงสุดนะครับแล้วก็ยางแข็งนะครับแล้วก็เปิด traction ไว้จะได้เลี้ยว drift ได้ดีหน่อยนะครับการสะเทือนสนามแข่งนะครับผมแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงต่ำหรือใครอยากจะให้มันเลี้ยวแบบว่าเบอร์หน่อยกว่านี้ก็ปรับจุดศูนย์ถ่วงสูงก็ได้นะมันจะ drift มันจะไหลมากๆเลยนะครับเอาเจอกันที่อัมสเตอร์ดัมนะครับผม โหเจอกับรถ เอฟ แปด เจอ อาร์ แปด เจอเฮ้ยเจอ Taycan Turbo S เหมือนกันเลยเอาเรื่องแล้วผมไปท้าเขาด้วยนะฮะดูซิว่าเขาจะตัดสินใจท้าผมไหม <laughs> เจอรถรุ่นเดียวกันเลยว่ะเอ้ยแต่ของเราเป็น Bugatti นะไม่ใช่ไม่ใช่ Taycan นะของเราเป็น Bugatti นะครับผม <laughs> Bugatti Bugatti ปลอมว่า Bugatti ปลอมเออมาพร้อมลุยพร้อมลุยเอาตัดสินใจนานจังเลย <laughs> มาเอาเขายกเลิกเดิมพันว่ะเขาไม่กล้าเขาไม่กล้า โอ้พี่ไม่กล้ากับผมแล้วผมจะไปกล้ากับใคร <laughs> เอาไปไปไปทุกคน พร้อมลุยพร้อม ลุย
Impressive pace. Keep it up.
โอ้โหรถแต่ละคันนี่ก็เร็วเหลือเกินเนี่ยถ้าเป็นพวกทางตรงอะไรแบบนี้ผม ผมสู้ไม่ค่อยได้นะครับผม โอเค ว้าวแต่ถ้าเป็นทางโค้งนี่ก็พอได้อยู่ อ่าเป็นทางโค้งพอได้อยู่นะ นี่ไป ไปครับ ผมว่าไทคานขับง่ายดีนะทุกคน ใครที่สุ่มมาได้หรือว่า
Maintain your speed. I believe in you.
ได้มาจากซีซั่นที่แล้ว ที่เป็นรายเดือนรายสัปดาห์อะไรน่ะ ผมว่าเอามาวิ่งก็ไม่น่าเกลียดนะครับ มันเป็นรถที่ดีเลย และสำหรับใครที่แบบว่ามี ห้า อี ซี ยู อย่างผมนี่คือแบบ เอาไปสู้กับรถทองได้เลยนะ อ่าบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวนะครับ โอ้ยโอ้ยแหก แหกออกมาได้พอดีเลยว่ะเมื่อกี้ ผมคิดว่าผมจะหลุดเลยนะเมื่อกี้อีกนิดเดียว
We're closing in on the leading racer.
เกือบจะกำแพง เลยฮะทุกคน
Keep pushing.
โอเคเราเราจะ
Victory is within sight.
พยายามเขาอ่าตั้งใจเข้าโค้งนะครับ เราจะได้ดูว่าประสิทธิภาพของรถเป็นอย่างไรนะครับ สามารถเอามาลงแรงได้ขนาดไหนนะครับ แต่ผมว่ามันลงแรงได้อยู่แล้วแหละนะเพราะว่ามันขับดีมาก
The tail will get him.
นะครับ มันมันขับมันขับง่ายนะครับ มันค่อนข้างขับง่ายเลย ขับไม่ยากครับผม แต่ว่าหน้ามันออกจะดื้อๆนิดนึงนะ ต้องเลี้ยวเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ต้องเลี้ยวเยอะกว่าเดิมหน่อยนะ อ่า ไปไปโอเคครับขึ้นที่หนึ่งแล้วนะครับผมแซง เอ็น เอฟ เก้าสิบ มาแล้วนะครับ โอเคห้าร้อยเมตรสุดท้าย โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้จะไหวหรือเปล่า อ้าวเขาชนแล้ว งั้นเราก็ที่หนึ่งแล้วครับ จังหวะเนี้ย โอ้โห ที่หนึ่งเฉยเลยครับทุกคน โห เร็วกว่าชีรอนอีกอะ ชีรอนยังตามไม่ทันเลยนะครับโหเรื่องจัดนี่ผมไม่ได้แข่งกับบอทใช่ไหมเอาถามจริงผมไม่ได้แข่งกับบอทใช่ไหม <laughs> เพราะว่าความรู้สึกผมอะเหมือนเหมือนเราเล่นกับบอทยังไงก็ไม่รู้นะฮะเหมือนคนเหมือนคนเริ่มหายไปเรื่อยๆผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจูนให้มันจุดศูนย์ถ่วงสูงแล้วกันนะครับ เอาเป็นสองสาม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 นะฮะอ่ามันก็จะ drift แบบว่าไหลๆหน่อยนะฮะเอาไปอีกรอบไปอีกรอบดูซิว่าจะไปเจอด่านอะไรครับ โอ้โหอินเดียนาโพลิสจบเลย จบเลย เป็นด่านที่เรานั้นน่าจะเอาชนะยากนะครับ เพราะว่าเราเราต้องวิ่ง top speed ไง เราได้โค้งได้อัตราเร่งนะ แต่ top speed นี้โดนกินนะครับผม พวกชีรอนอะไรมาอย่างเงี้ยคือแบบจบข่าวเลย แต่ก็ไม่แน่หรอกอาจจะเจอคนแบบว่าเล่นไม่เก่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝีมือเท่ากันนะสู้ไม่ไหว <laughs> ถ้าทางโค้งก็ได้อยู่ เอาไปชีรอนปลอมครับชีรอนปลอมไม่ยอมแพ้ ไปยิงยาวกันไปโอ้โดนดูตูดแล้วมาถึงก็โดนดูตูดเลยโหดูชีรอนมันไปดิ <laughs> เอาเรื่องจัดทุกคนโหเราเราก็ท้าท้าไทยคานเหมือนกันด้วยโอ้ยแหกโค้งแหกโค้งโอ้ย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 แหกมาอยู่ข้างนอกเลยเมื่อกี้เอาไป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  เมื่อกี้เมื่อกี้เร็วไปหน่อย เข้าโค้งเร็วไปหน่อยทุกคน
Go, go, go!
เออเรียบร้อยเลยเมื่อกี้ เอาไปครับ ไทคานฝั่งนู้นก็เอาเรื่องอยู่นะ ปกติชีรอนยังตามไทคานไม่ทันนะผม โอ้โหเราเข้าโค้งพลาดไปนิดนึง เอาไปไปไป ไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยเนี่ยคนดูทางตรงนะ ทางตรงปุ๊บโดนทิ้งห่างเลยเห็นไหม โอ้โห ยอมเลยครับยอมเลย โอเคครับ เอาไปไป อย่างที่เห็นครับผมเห็นไทคานคันนั้นวิ่งไหม นั่นแหละถ้าวิ่งแบบดีๆนะวิ่งแบบไม่พลาด ชีรอนก็ตามยากอยู่เหมือนกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกอะผมเคยโดน ไทคาน อ่าตามชีรอน เอาชนะชีรอนได้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้มันมันก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทุกคน ตัวจี๊ดสีคานม่วงเลยนะครับ โอ้โหตรงนี้สิ ขอดูตูดหน่อยพี่ ขอดูตูดหน่อย โอ้โหเนี่ยทางตรงเนี่ยเห็นปะ ชีรอนแดกเลยเห็นไหม <laughs> ทางตรงค่อนข้างเอาเอาคันอื่นไม่ลงครับผม มันค่อนยากเลยนะ แต่ทางโค้งไม่หวั่นแน่นอนนะครับเอาเรื่องจะจัดนะครับผมเอ้ยพวกนายเก่งมากพวกนายขับดีมากนะ ฉันยกนิ้วให้เลย เยี่ยมยอดอ่ะ โอ้ยเรามาถ้วยพันเจ็ดละนี่มาเราเจอตัวเต็งของสโมสรเราแล้วนะครับผมตะก๊อตตะก๊อตตะก๊อตนี่ขับไถคานโหดมากนะฮะนี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าบูกติปลอมไปวิ่งกันนะครับผมไปลุยดูซิว่าจะได้สนามไหนนะฮะขอเป็นสนามที่โค้งเยอะๆหน่อยละกันนะครับ อ่ะไปไปไปดูซิว่าเจอสนามไหนครับ และสนามที่เราเจอโอ้โหเจอเอลครับผมอย่างนี้ละมันแน่นอนครับผมสนามแบบนี้มันแน่นอนครับหูยฝั่งนู้นมีบุกติถึงสองคันครับมีเก้าหนึ่งแปดด้วยนะฮะแล้วอีกคันก็เป็น Ford จี ที ด้วยโอ้โหดูซิว่าทีมเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าตึงสุดๆนะครับเจอพันเจ็ดพันแปดเนี่ย <laughs> ผมจะเม้มนะทุกคนผมอาจจะไม่ค่อยพากนะอาจจะต้องตั้งใจวิ่งนิดหน่อยนะครับไม่งั้นแล้วผมว่าน่าจะตามพวกเขาไม่ทันนะครับผม นะขอลองเม้มนิดนึงนะกับเจ้าบุกติปลอมนะครับ ไทคานสู้เขาลูกไปไปไป ถึงจะเป็นตัวปลอมแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ ไปเว้ยไปเว้ย อ่าเม้มหน่อยเม้มหน่อย โอเค อ้าวมีชนไปแล้วครับหนึ่งคน โอ้โหปกติคันนั้นมันเร็วมากเลยว่ะ โอชินอนคันนั้นมันเร็วจริง โอเคครับ เราก็วิ่งยังไงก็ได้ขอให้ไม่ชนก็พอ อ่าแค่ไม่ชนผมก็ตามเขาทันอยู่นะ โอเคไป แฮะ ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โห ปกติขนาดมันเร็วจริงว่ะ ไปครับ ได้อยู่นะได้อยู่ พอตามได้อยู่พอตามได้อยู่ ไปตะก๊อตสู้เขา ทีมเราต้องไม่แพ้ โอเคไป ถึงจะไฟฟ้า แต่ก็สู้ขาดใจครับ ไปครับ ไปครับอืม ชีรอนตามมาแล้วชีรอนแซงไปแล้วโอ้โห ไปครับผมตึงมากตึงมากทุกคน ตึงจัดเลยครับตึงจัดเลย ไปไปไปโอ้โห ผมอาจต้องเมมนิดนึงครับเมมเมม เอาเอารถบินได้ <laughs> จังหวะนี้เจอรถบินครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปไปโอ้โหตะก๊อตสู้ขัดใจครับผมจังหวะนี้ปกติก็ปกติเหอะนะใช่ไหม เจอไทยคานแดกเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคไป อืมไปฮะ ฝากตะก๊อตด้วยจังหวะนี้ ไปครับ ไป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 โอ้โห ตะก๊อตก็เร็วจริง ไปเว้ยไปเว้ย อุ้ยแต่ว่าผมชนะฟอร์ด จี ที ได้นี่ผมก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ ไปครับโอ้โหแล้วตะก๊อตที่หนึ่งฮะ ชีรอนเอาไม่ลงฮะ โอ้ ชีรอนเอาไม่ลงครับผมไทยคานเข้าที่หนึ่งฮะ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องจัดอ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ถึงทีมเราจะไม่ชนะนะครับ เออแต่ได้ความมันนะครับผมบอกแล้วว่าชีรอนปลอมนี่ไม่ธรรมดานะครับเอาที่หนึ่งมาจนได้ครับผมไวโคตรไวโคตรอ่ะอีกสักหนึ่งสนามดิ โอ้โห เนี่ยบอกแล้วถ้าเจอทางโค้งนะชีรอนก็ไม่ไม่หวั่นเลยครับ <laughs> โคตรเร็วเจอชีรอนปลอมเข้าไปนะฮะ เอาเรื่องเลยครับเอาเรื่องเลยดูสิว่ารอบนี้เนี่ยเราจะเจอ รถอะไรบ้างนะจะเจอด่านทางโค้งหรือเปล่าถ้าเป็นด่านทางโค้งผมบอกได้เลยว่าสู้ขัดใจนะครับเอาเจอบาร์เซโลนาครับผม อ่าอย่างด่านบาร์เซโลนานี่ก็เอาเรื่องอยู่นะถ้ารถนี่เลี้ยวไม่ดีรับรองว่า ชนขอบแน่นอนนะครับ <laughs> ไปผมไปท้า เอ็ม แปด ด้วยว่ะ เอ็ม แปด น่าจะสู้ผมขัดใจอะ <laughs> มี Bugatti ด้วยนะทุกคน มี Bugatti chiron ด้วยมาดูสิว่าชีรอนปลอมกับชีรอนแท้ใครจะ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับนะผมต้องขอเมมไว้ก่อนนะทุกคน <laughs> ต้องตั้งใจวิ่งนิดนึงนะถ้าไม่ตั้งใจวิ่งอาจจะสู้ไม่ไหวนะ เอาไปไปไป โอเคไป เราต้องวิ่งด้วยสติ ที่มีนะครับ ถ้าไม่มีสติอาจจะแหกโค้ง
Keep it up.
โอเคไป เอ๋ไป อ่าได้อยู่ได้อยู่ ไปฮะ Bugatti ชนไปแล้ว เออ chiron ก็ chiron เถอะ ถ้าชนปุ๊บก็ช้าอยู่ดีนะครับ อ่าถ้าวิ่งแบบไม่ชนก็จะเร็วอยู่ดี ไปไปไป โอเค
You're fast. Go, go, go!
โอเค ไป โอเคเฮ้ย โอ้ รถโดดเป็นกบเลยทุกคน <laughs> ตะก๊อตที่หนึ่งครับตอนนี้ เก้าหนึ่งแปดบอกเก้าหนึ่งแปดเอาไม่ลงฮะ เก้าหนึ่งแปดก็เอาไม่ลงนะจังหวะนี้โอ้โห ทุกคนเห็นรถผมไหม <laughs> รถผมรถผมเอียงเลยอะ
You make it.
เอียงเหมือนเหมือนจะหงายท้องอะ <laughs> อะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย ไปครับ โอ้โหตรงนี้มาเร็วเกินชนไปแล้วเรียบร้อย นี่ตะตะก๊อตสู้เขาตะก๊อตสู้เขา เก้าหนึ่งแปดมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
Pushing.
เก๋ไป โอ้ย <laughs> รถเราสุดยอดเลยว่ะ โอ้ตะก๊อตที่หนึ่งอ่ะเอาดิ โอ้ ไปฮะ เมื่อ chiron ปลอมก็เอาเรื่องอยู่นะ chiron จริงสู้ไม่ได้ฮะ อืม ไทยคาเราโคตรเจ๋ง <laughs> นี่ถ้าผมไม่ชนผมก็น่าจะเข้าอันดับได้ดีกว่านิดนึงนะทุกคนนะใครแบบว่า สุ่มไม่ทันนะหรือว่าไม่มีตังสุ่มหรือว่าสุ่มไม่ออกนะครับก็มาเล่นคันนี้แก้ขัดได้นะฮะเป็นรถม่วงที่ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆนะอย่างที่เห็นครับผมทั้งฝั่งโน้นวิ่งทั้งเราวิ่งก็เอาเรื่องอยู่นะครับแล้วถ้าวิ่งแบบมีสติดีๆไม่ชนไม่อะไรเข้าโค้งดีๆนะ มันจะเป็นรถที่เร็วมากเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะฮะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย